สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับรายการนี่ดาวเองค่ะ รายการอาหารเพื่อสุขภาพในสไตล์ Low Carbohydrate and High Fat ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงฤดูฝนค่ะ ที่บ้านเนี่ยก็จะมีต้นใบชะพูเนี่ยขึ้นเองโดยธรรมชาติ เราก็เลยเหมือนจะถอนเหมือนทำความสะอาดให้มันดี ก็เลยเอามาทำเมนูที่หลายๆคนก็อาจจะเคยรับประทาน หรือว่าไม่เคยรับประทานก็ได้ เดี๋ยวไปดูนะคะว่าเมนูที่บอกเนี่ยคือเมนูอะไรค่ะ
เมนูของเราในวันนี้ก็คือเมนูหมูผัดพริกแกงใบชะพลูค่ะ ก่อนจะไปรับชมก็ฝาก Subscribe ไลค์ แชร์ ที่ช่อง I am Dao หรือนี่ดาวเองเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วัตถุดิบและส่วนผสม ใบชะพลูค่ะ หมูหั่นสไลด์เป็นชิ้นบางๆนะคะ กะทิค่ะ พริกแกงแดงค่ะ น้ำตาลหล่อฮังก้วยหรือสารแทนความหวาน น้ำปลาแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พริกหั่นสไลด์ค่ะ ขั้นตอนและวิธีการทำค่ะ ลำดับแรกเลยเราก็ใส่หัวกะทิลงไปเล็กน้อยค่ะ ตั้งให้เขาเดือดเพื่อแตกมันเล็กน้อย แต่ซึ่งแตกมันแล้วนิดๆหน่อยๆนะคะ ตรงขอบเนี่ยมันแตกมันแล้ว ตามด้วยพริกแกงลงไปผัดก่อนค่ะ ให้พริกแกงเนี่ยนะคะ ผัดส่งกลิ่นหอมเลยนะคะ อันนี้เราก็ใช้เวลาในการผัดสักครู่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็พอแตกพอเนี่ยเป็นน้ำมันออกแล้ว เราก็ค่อยใส่เนื้อสัตว์ทยอยลงไปค่ะ อันนี้หมูเราจะหั่นสไลด์บางๆค่ะ มันก็เลยค่อนข้างสุกง่ายนะคะ ผัดไปจนเล็กน้อยก็เติมหางกะทิลงไปค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเติมอีกบางส่วนนะคะ เพื่อใช้ในการเคี่ยวหมูอีกสักเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลา สารแทนความหวานหรือน้ำตาลหล่อฮังก้วยค่ะ หลังจากนั้นก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ค่อยใส่ใบชะพลูลงไปนะคะ ขั้นตอนนี้มันใช้เวลารวดเร็วมากเลยนะคะ เพราะเป็นหมูเป็นเนื้อสัตว์ที่ไม่จำเป็นต้องเคี่ยวนานแล้วก็เป็นสไลด์บางๆด้วยค่ะ แต่งสีสันด้วยพริกที่เราหั่นไว้ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเราสงสัยว่าเอ๊ะรสชาติจะเป็นยังไง รสชาติจะออกเค็มนำแล้วก็หวานตามปลาแรมปลาแรมแต่ไม่หวานมากเพราะหวานแล้วมันจะเลี่ยนเกินไป อันนี้เราจะเป็นน้ำแห้งๆขลุกขลิกขลุกขลิกนิดเดียวเอง แต่ถ้าใครชอบนะคะ ก็สามารถใส่กะทิหางกะทิเพิ่มมากขึ้นได้นะคะ เมื่อรับประทานแล้วก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดี ร่างกายแข็งแรงจนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ